วัดกับบ้านหรือชาววัดกับชาวบ้านต่างก็มีความสำคัญด้วยกันทั้งคู่เพราะวัดจะดำรงอยู่ด้วยดีไม่ได้หากไม่ได้รับการอุปถัมภ์ด้วยปัจจัยสี่จากบ้านบ้านจะดำรงอยู่ด้วยดีไม่ได้หากไม่มีวัดคอยเป็นแรงบันดาลใจในทางศีลธรรมพระพุทธองค์ทรงสอนว่าทั้งวัดและบ้านจะต้องพึ่งพาอาศัยกันและกันในลักษณะบ้านอวยทานและวัดอวยธรรมคำว่าอวยก็คือให้หรืออุปถัมภ์บำรุงนั่นเองถ้าชาวบ้านยังอุปถัมภ์บำรุงชาววัดด้วยปัจจัยสี่อยู่ชาววัดก็จะดำรงชีวิตอยู่ได้ไม่เดือดร้อนด้วยข้าวปลาอาหารชาววัดครั้นได้รับการอุปถัมภ์บำรุงจากชาวบ้านบำเพ็ญตนเป็นเนื้อนาบุญที่ก่อให้เกิดความสว่างไสวในทางปัญญาและจิตวิญญาณของประชาชนชาวบ้านและชาววัดต่างฝ่ายต่างก็เป็นแสงส่องทางให้แก่กันและกันและทวงดุลทางศีลธรรมซึ่งกันและกันจึงจะเป็นความสัมพันธ์ที่ถูกต้องคมธรรมประจำวันนี้ก็คือ วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัยบ้านช่วยวัดวัดช่วยบ้านผลัดกันไปถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง